มาแล้วจ้า แม่น้ำหนึ่งปล่อยแล้ว เลขเด็ดงวดนี้ หนึ่ง กรกฎาคม คอหวยมุงด่วนๆสำหรับงวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม หกห้า นี้ แม่น้ำหนึ่งจะเน้นไปที่เลขหก โดยเจ้าตัวมั่นใจว่าเลขหกต้องโผล่มาในงวดนี้ล้านเปอร์เซ็นต์ ฟันหก เลขสองตัวคือ หกศูนย์ หกสาม ศูนย์สาม เลขสามตัวคือ ศูนย์หกสาม ขณะที่เลขจากแม่น้ำหนึ่งในสำนักพาปัง จะเป็นเลขรัฐบาลไทยและออมสิน จะเน้นไปที่เลขสอง เน้นสองสาม เลขสองตัวได้แก่ สองสาม สองแปด สามแปด ห้าสาม และเลขสามตัวได้แก่ สองสามแปด